มาค่ะ เป้ยจะบอกว่าทำไมเป้ยถึงมั่นใจกับ เอช ทู Coffee หนึ่ง ช่วยคุมหิวนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง สอง ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันให้ดีขึ้น สาม แอลคาร์นิทีนสูง ช่วยเร่ง burn ไขมัน สี่ มีส้มซาซึมะ ช่วยลดไขมันหน้าท้อง ไม่ว่าจะเป็นไขมันเก่าไขมันสะสม หรือกำลังจะเกิดขึ้น สูตรใหม่ที่ดีกว่าเดิม burn หลายเท่า เพราะเขาใส่สารสกัดมาจัดเต็ม อยากลดน้ำหนักไวๆ ลดแบบเห็นผล ต้องกล่องนี้เท่านั้น การันตีเห็นผลมากกว่าเดิมหลายเท่า